มีเจ้าถิ่นเพิ่น เจ้าถิ่นเพิ่นมาอยู่ มาชมดอกไม้ แม่ไข่ซ้ำ เจ้าถิ่นคือกิ้งก่า มาอยู่ในเศรษฐีหมื่นล้านเลย เศรษฐีหมื่นล้าน เจ้ามาชมดอกไม้ชมสวนข้อยบ่ ท้องซ้ำเนาะ มองกล้องดีๆ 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 กิ้งก่าท้องโต ท้องแล้ว โอ้ หงายท้องให้เบิ่งคักแท้เนาะ เอานอนลงนอนลง เมื่อไหร่จะคลอดเนี่ย นอนลงนอนลงนอนให้ถ่ายรูปแค่เนาะ ท้องซ้ำ มื้อใดสิไข่เนาะ เอ้ย เจ้ามาชมสวนข่อยบ่ นอนอยู่กับเศรษฐีหมื่นล้านนี่เหรอ เอานอนลงนอนลง จะได้ถ่ายดีๆ ถ่ายดีๆ มองกล้องซะตาโตเลยนะ กล้องจนสิจำหัวเจ้ายังบ่ย้านอยู่บ่นี่ เอ๊ะ อ้าวให้ถ่ายดีๆ ถ่ายดีๆ ถ่ายดีๆ กิ้งก่าท้องแก่ กำลังจะคลอดแล้ว กำลังจะไข่ อยู่จับอยู่ในเศรษฐีหมื่นล้าน กิ้งก่าท้อง กิ้งก่าคอแดงท้องใหญ่ เพิ่นอยากเข้ากล้องเบิ่งแหน่ แม่ไข่บ่ไปไส จับอยู่เฉยเลย
แม่บ้านสิ
อืม คลานลุกคลานไปแล้วท้องใหญ่เลยเนาะ เฮ้ยมองกล้องเฉยเลย มองกล้องเฉยเลย มองกล้องเฉยเลย เมื่อไหร่จะ ไข่เนี่ย ท้องใหญ่แล้ว ต้องมองกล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 ้องดีดีมองกล้องดีดี